สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมโดนัท
เอาจะไปต่อยตรงกลางดีกว่าไหม
Channel วันนี้เรามาเล่น Bed Wars กันนะครับ วันนี้ผมก็เป็นไข้นะ ไม่ค่อยได้ลงนะครับผม <laughs>
เป็นครับ
ปวดหัวตัวร้อนนะ
เสียง
เออ
ปวดหัวตลอดนะครับผม
เอาทองไป
ขอร่วมเงินทำบุญในการอุทิศ
ท่านผู้ชม
ใครสนใจ
ยัง
ติดต่อมานะครับเขาต้องการเงินในการซื้อยาบริจาคนะ
บริ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ยาอะไร
บริจาคมาได้ที่ตู้ปนวังทองหลาง
พอ พอไม่ใช่ละคนละที่ละ ผมอยากมีสปอนเซอร์สักคนนะใครก็ได้แจกบัตรทูหน่อยได้ไหมครับผม <laughs> พูดกันง่ายๆเลยนะ
อะไรอ่ะ ไม่ถูกทางก็ไม่เป็นไร
นะครับผมตอนนี้ผมไม่
เขาจนนะบ้านเขาจน
จนแล้วครับตอนนี้
บ้านเขาจนที่เขาจนเพราะว่าเขาตังค์มาซื้อดีแท้หมดแล้ว
ไม่ซื้อมาตั้ง3 ID เนี่ย
เฮ้ยขอหน่อยขอหน่อย
ไม่แจกไอดีแท้หนึ่งไอดีเลย
ซื้อ ก็จะแจกไง ก็
แจก
มา
รอซับอยู่เนี่ย
ไม่แจกหรอกให้ผมคนเดียวก็ได้
โอ้โห
เอ้ยโอ้ยไม่ได้
ผมยังจนไอดีอยู่
แสน ไอ้พี่นะแสนซับแจก <laughs> ล้อเล่น
เราอยู่เซิร์ฟ Hypixel
มันจะทิ้งแล้ววะ
แกก็เล่นได้อยู่แล้วนี่ตัวแก
ฉันต้องการ skin ยังไม่ได้ลง skin เพราะว่าคอมกากเกินไปก็ลงไม่ได้
มันเกี่ยวปะวะ
เกี่ยว
ยังไม่เกี่ยวก็เล่นไป
ไม่มีตังค์ซื้อ skin
แกที่เล่นอยู่มัน
โอเคแค่3ก้อน
skin มันใช้ตังค์
เอ้ยโด
skin มันไม่ใช่ตังค์นะ
โด เดี๋ยวจะไม่ได้เล่นอีกนะรอบหน้า
เอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เอ้ย
ระวังเขาแจ้ง report เซิร์ฟเอ้ยระวังเขาแจ้ง
ดูเรื่องเลย
อย่าพูดมากดิเอ้ย
report ด้วย
เอ้ยอย่าพูดมากเลยเดี๋ยวได้อดเล่นนะเว้ย
เดี๋ยวจะแจกไอดี
เดี๋ยวแจ้งระวัง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่เดียว
Hypixel จะกลายเป็นแค่ความฝันไป
ทุกคน
ระวังเขาแจ้ง report
ท่านผู้ชม
channel พี่นัทเนอะ
เกี่ยวอะไรกับพี่วะพี่ไม่เกี่ยวนะ
รู้เรื่องเลย
เอาเดี๋
โอ้กูแหลก
ยว
ใจเปิดโปงความลับไหม
ว่าผมขี้เหรอผมขี้ใส่กางเกงตอนอนุบาลหนึ่งเหรอ
สุดยอด
ยอมรับแล้วนะครับ
ผม อย่าเล่นคุณเล่นอย่าเชื่อ
เขายอมรับแล้วนะแต่
โคตรแหลกเลย
เชื่อนะท่านผู้ชมต้องเชื่อ
โอ้แหลกมันวาร์ปอ่ะ
อย่า ไปเชื่อครับมันโมหมิ่น
โอ้
เฮ้ยท่านผู้ชม แล้วใครมันต่อไปตรงกลางอีกแล้วโอ้โห
มันหลอกดาว ท่านผู้ชมมันหลอกดาวครับอย่าไปเชื่อ เอาตีไวหรือเกิดไวหรืออะไร
เอาตีไว้ก่อน เมื่อกี้
โอ้กูแหลก
คลิปเมื่อกี้ผมก็ถ่ายไปแล้วนะแต่มันเฟลไปรอบหนึ่งครับ
ผมหลุดไว้อะไรแต่ผมด้วย
ผลสรุปเมื่อกี้ที่เขาท้าพี่
อ้าวชิบหาย ไม่รู้เข้าแล้วทับดีจอยมันจะเข้ามาใหม่
เขาท้า PVP ผมนะผมชนะนะครับผม
เลยอีกรอบบอกเมื่อกี้วอมือ
โอ๊ยโอ๊ยสีเขียวมา
เอ้ย
เมื่อกี้วอร์มมือเหรอ เขาก็ยอมไม่ได้เล่น Minecraft เลยพวกแก
อย่ามาพูดกัน
เล่นก่อนเขาอีก
ดี
เฮ้ย
เข้ามายังพี่เทพ
ถึงสีเขียวแล้วถึงสีเขียวแล้ว
ไม่
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
คือก่อนหน้าที่ไอโดอะเล่นอะคือวอร์มไปแล้วรอบนึงแล้วก็เลิกเล่น
โอ้โหไม่ได้วอร์มเลย
เหรอ เดี๋ยวขุดให้เดี๋ยวขุดให้
วันนี้ก็จะมาพักมาพี่กำลังวอร์ม
เร็วๆรีบวิ่งมาตีเร็ว เร็วเร็ว
ตีอยู่
เร็ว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 
เร็วตีอยู่แป๊บนึงตีอยู่
เก็บของก่อนนะเดี๋ยวของหายอะ
จะแตกแล้วแตกแล้ว
ไปกัน ผมจะตายแล้วโห
โอ้ย เดี๋ยวเขียวตัว
โอ้โหอัดคลิปผม
ตีอยู่เนี่ย
ตีกันดีๆพี่โถ
มาละจ้ะ
โอเคเรียบร้อยครับ
ตอนนี้ครับทีมเราก็ได้พิชิตไปแล้วครับผม
คนนึงมาเนี่ยพี่เทพ
ฮะ
มาเนี่ย
อืม ของผมกัด
เอาเบสเตียงเราก็แตก
หาย
สีแดงเหรอได้เดี๋ยวจัดให้
เล่นเบสบอลคลาสสิกกันมา
เดี๋ยว
เฮ้ย
อัดคลิปนี้จบก่อน
สักตาสักตา
เฮ้ยเอา PVP ก่อนมาตาออกไปมา PVP รอบนึงมา
พี่ซื้อมา
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
เอาเซมนี่นะเซมนี่แหละ
เซิร์ฟนี้แหละโถ
โอ้
ฝีมือต้องอยู่เซิร์ฟนี้
ไอ้เกิกไอ้เกิกไอ้เกิก
เซิร์ฟอื่นมันมีการเติมเกิดขึ้นในเซิร์ฟนี้ไม่เติม
ตายไปดิควาย
อ๋อตายแล้ว
ทับเลยนะทับเลยนะโดทับพี่จอยเหรอ
ถ้าพี่จอยทำไม
W J J R E J M อ่ะ
อุ้ยไม่
บอกไม่ตายไม่ตาย
อ้าวผมท่านผู้ชม
หนูยังไม่ตายครับจะอยู่ดีกินดี
ไหนเร็วๆพาไป
จอยไม่ได้จอยโดนนับไม่ได้ครับ
ทับ R E G O ทับ R E G O Y
ให้เขาทับรีบ ไหม
J J ว่ามี J J
เนี่ยมากดตรงตัวเนี่ยเนี่ยกดสองคนน่ะ เนี่ยไอตัวน่ะไอตัวน่ะ
โอเคท้องเพียบ ซื้อไอเทมก่อน
เร็วๆกดแล้ว
เกาะโหสุด
กดด้วยนะ
มันเสียเวลาคลิปเข้าใจไหม
โอ้ยตอนนั้นเขายังรอกันเราเล่นเลยในช่องอื่นอะ
โอ้
ทำไมช่องนี้มัน
อ่ะเดี๋ยว
กิ้งชัดเร็ว
ผมคัดไปถึงตอนที่
ตัดตอนจบดีกว่าครับ
จะเริ่มเกมแล้วกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมกลับมากันอีกรอบนะครับตอนนี้เราก็มา
มีเซิร์ฟนี้
PVP อีกเซิร์ฟนึงแล้วนะครับผมหาเซิร์ฟตั้งนานนะ
แล้วทำไมไม่รอผมเลยเนี่ย
เรานึง นะครับผมท่านผู้ชมหาเซิร์ฟตั้งนานนะ
คือไอเฮดยู
ตอนนี้เราก็ได้ PVP กันแล้วนะ ตอนนี้
แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้
ชาติไหนไม่รู้จะตายกันนะครับเพราะว่ากินแอปเปิลทองกันทั้งคู่นะ
โอ้โหเซิร์ฟนี้บอกเลยไม่ชอบเกลียดมาก
มันก็ไม่ต้องเข้า
เร็วๆแล้วอยาก PVP กับ3คนหน่อยแต่ไม่อยากนิ้ว
โอ้ยผมมากากกว่าเดิมแล้วนะ PVP เพราะผมเป็นใครอยู่นะ พูดครั้งที่1,800,000นะครับ
ผมกากมาก
ตีมา เฮ้ย เมื่อไหร่จะตายวะมันเกรียนอ่ะเซิร์ฟเนี้ย
นั่นดิ
กลับไปเล่นเซิร์ฟเดิมยังหนุกกว่าอีก
ว่ากูจะตายแทนนั่นแหละแอปเปิลหมด
เอาอย่าโนคำหยาบครับ ต้องใช้จักรยานนะครับไม่ได้ไม่ได้
มาถอดชุดตีกันมาเพื่อความยุติธรรม
ได้
วิธีเลย
เพื่อความยุติธรรมเลยค่ะ
มาถอด เอาหมัดตีนะ
โอ้โหแล้วชาติไหนจะตายเนี่ย
เมื่อไหร่มันจะตายวะ
มันตายเลยแล้วหมัด
ได้
ฆ่าใครก็ได้คนจะมีของชูกันนี้ใครเพชรฆ่าแม่งเลย
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยเฮ้ย
นั่นดิ
ใช้
เฮ้ย
มาเลือดลดละเอาดาบ
ดาบเถอะใช้ดาบอย่าเพิ่งตีนะ
ฆ่าใครแพ้
เถอะมา
อย่าเพิ่ง
หนึ่ง
ใครแพ้ใครคนนั้นฆ่า
สอง
อย่าเพิ่ง ใจเย็นดิกินยา
หนึ่ง
speed แป๊บนึง
สอง
อันหนึ่ง
ไว้ชุบ
มาพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
มากินแอปเปิ้ลยัง
โอ้
โอ้
ทีเดียวรู้เรื่อง
ว้า
เฮ้ย
เฮ้ยทีเดียวรู้ได้เลยว่ะ
what โกงมาเนี่ย
ไม่ได้โกง
แล้วตียังไงเนี่ย
เอาใหม่มาฮะ
อยากเล่นคอนโม่มันคอมโบได้นะ
เอาแล้วพี่เลี้ยงเอาเข้าทีมหน่อย
สุดยอด
นะครับตอนนี้เราก็ได้อยู่เซิร์ฟต่างประเทศอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับผม
เอาเข้าทีมหน่อยเร็วๆ
โดลองเล่นคอนโม่ลองเข้าคอนโม่
เอาจะเล่นอะไรเนี่ยโอ้
โอเคครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็วุ่นวายหน่อยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เอาพี่จะเล่นอะไรก็บอกมาดีๆก็ได้อย่าเปลี่ยนบ่อยเร็วๆ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยเยอะๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ